ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับพี่ชายเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผมครับ วันนี้มีงานลงยาสวยๆครับพี่ของหลวงพ่อพัดนะครับ พยัคฆ์มหาเศรษฐีครับ หน้ากากชุบทองครับ 1,234 บาทครับ เลขโค้ด56ครับผมครับ อ้าวนับยิงไปครับ นับยิงไปครับโค้งสุดท้ายครับ นับยิงครับ ปิดประมูลครับ ปิดประมูลครับ
คลิปของ GD Man Talk นะฮะวันนี้ GD Man Behind the Scene นะครับแต่หลายคนเนี่ยบอกว่าทำไมผมไม่ทำคลิปแกล้งนักมวยเนี่ยนานแล้ว วันนี้ผมจัดให้ครับเพิ่งคิดวิธีการแกล้งออกเพชรดำล่าสุดเขาเป็นไงนะ
เซียนพระ
เขาเป็นเซียนพระไลฟ์ TikTok
นี่รวยแล้ว
รวยแล้ว
ไว้ขายพระ ก็
เขายึดห้องของเราเนี่ยไว้ห้องหนึ่งเอาไว้เก็บพระโดยเฉพาะ
ใช่ เก็บพระไลฟ์สด
เอาไว้ไลฟ์สด
ห้องเดียวกัน
ผมก็เลยคิดออกครับว่าจะทำยังไงดีพอดีผมเช่าพระมาชุดหนึ่ง100 องค์มูลค่า200,000 กว่า ผมจะฝากเขาว่าเดี๋ยวเอาไปไลฟ์สดนะเอาไปขายใน TikTok นะเอาทุนมาแล้วกำไรได้เท่าไหร่เอาไปเลยยกให้200,000 กว่าตรงนี้ที่ผมเช่ามาผมมั่นใจว่าเขาจะขายได้แต่ไม่รู้จะทำได้อย่างที่ผมมั่นใจหรือเปล่านะผมก็เลยคิดว่าวันนี้ผมเอาพระมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาพระเนี่ยวันนี้มอบให้เขาและให้เขาไปเก็บรักษาเอาไว้จะให้เขาไลฟ์สดหลังจากที่เขาชกเสร็จไฟกับแบทแมนที่26นี้แต่เบื้องหลังก็คือผมจะให้2ตัวนี้นะครับร่วมกระบวนการกับผมมึงรู้ใช่ไหมว่ากุญแจมันซ่อนไว้ที่ไหนกุญแจห้องไหนแล้วคืนนี้เดี๋ยวพอมันไปเก็บปุ๊บมึงก็แกล้งมันเป็นนั่งดูว่ามันเก็บไว้ตรงไหนเก็บปุ๊บเสร็จปุ๊บตอนคืนพอมันนอนเสร็จปุ๊บมึงเอากุญแจมันมาแล้วมึงไปเปิดต้องเนียนๆเว้ยจะสำเร็จหรือไม่อยู่ที่2คนนี้2ตัวนี้แหละจะเป็นคนที่พิชิตไอ้จอนกูอยากให้แม่งร้องไห้กูอยากให้แม่งร้องไห้
200,000 กว่า
200,000 กว่า
ต่อยมวยฟรี
อยากให้แม่งรู้สึกว่าชิบหายกูต้องทำยังไงเนี่ย
ต่อยมวยฟรี
เอาละครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับรู้กันว่าเพชรดำจะเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวไปเอาพระให้เขาก่อน นะครับเซียนพระหน้าใหม่นะครับผมเองก็สนับสนุนในการทำมาหากินอยู่แล้วอยากให้เขามีช่องทางในการหาเงินนอกจากการชกมวยผมไปเช่าพระมาชุดหนึ่งทั้งหมดเนี่ย100 องค์มูลค่า200,000 กว่า
ครับผม
200,000 กว่านะกล่องเนี้ยผมจะมอบให้เขาเพื่อเป็นหลักฐานว่าผมมอบให้เขาแล้วนะให้เขาเก็บรักษาเอาไว้ชกเสร็จแล้วค่อยไลฟ์
ครับ
ชกเสร็จแล้วค่อยไลฟ์ไลฟ์ให้กูได้คืนมา200,000นะเข้าใจป่ะ
ครับผม
กำไรมึงเอาไปกูขอทุนกูคืนได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะทั้งกล่องนี้220,000นะครับคุณครับผมขอความกรุณานะครับเก็บรักษาไว้ให้ดี
ครับผม
มีที่เก็บไหมครับ
มีครับ
ไม่หายนะครับ
ถ้าเพชรมรกตไม่ขโมยก็ไม่หาย
เป็นปรากฏร้อนกันนะฮะกล่องนี้200,000 กว่าเก็บรักษาให้ดีนะครับ
ครับผม
ที่ไฮไลท์ก็คือเนื้อทองคำใช่ไหม
ใช่ครับ
ทองคำที่เขาเล่นหากันเท่าไหร่
รวมๆแสนครับ
รวมๆแสน
ครับ
นี่
ทองคำ
ทองคำ
ทั้งเหรียญ
ทองคำทั้งเหรียญนะครับแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือแสนหนึ่งอันนี้มาอีกแสนหนึ่งเก็บรักษาให้ดีย้ำแล้วนะครับยกเสร็จแล้วค่อยไลฟ์อย่าให้หายนะครับมีที่เก็บใช่ไหมครับ
มีครับ
โอเคนะครับมีที่เก็บนะครับผมมอบให้เขาแล้วนะเป็นถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานนะครับเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาจะได้แจ้งตำรวจให้ถูกต้องนะครับเรียบร้อยนะครับ
ครับ
เข้าไปติดตามที่ไหนครับ
ติดตามที่ TikTok กับเพชรดำครับ
TikTok เพชรดำนะครับ
ครับผมชุดนำเลิกจัดสร้างแค่9ลังครับ
กูอยากให้แม่งร้องไห้
ที่ไลฟ์สดอยู่ไหนวะ หาเยอะเลยครับ อันนี้เราไม่เอา หามันเยอะ เป้าหมายของเรา เนื้อทองคำ ใช่ โอเคอยู่ เนื้อทองคำอยู่ครับ เข้าไปก่อน เหลือแต่ของเอาจากนี้ไปเนื้อทองคำอย่างเดียว แค่นี้ก็แสนนึงละ ไปครับ มันไม่รู้
มานั่งคิดไปคิดมาก็ซ้ำว่าไปใส่ร้ายเขา แม่นบ่ซั่น
โทรบอก
กล้องก็บ่น่าดู
เบิ่งกล้องก็ยังฮู้ว่าบักใดย่างเข้าห้อง
ดูว่ามันใครเข้ามาไง
สุเทียนอยู่
ใครเล่นพระบ้างแค่นั้นแหละ
คันย่าง คันเบิ่งกล้องมันสิรู้ว่าบักใดย่างเข้ามา
ย่างเข้ามา
เออแต่ว่าถ้าเรามานั่งโทษมัน
เอาละครับหลังจากที่เราได้วางแผนกับทางไมค์กับตีไว้นะครับว่าให้ไมค์กับตีเนี่ยไปขโมยพระตอนนี้เพชรดำรู้ตัวแล้วว่าตัวเองทำพระหายซึ่งเขาโทรมาหาผมเมื่อสักครู่นี้แต่ผมยังไม่ได้รับโทรศัพท์เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโทรไปแล้วเขาจะว่ายังไงบ้างนะครับผมว่าตอนนี้โลกแล้วได้ข่าวว่าไมค์บอกว่าตอนที่อยู่ที่ค่ายตอนนี้เนี่ยนะฮะโลกแล้วนะครับ โทรเลย ดูฟังริงโทนยังไม่สำนึก ว่าไงจอน
แล้วครับ สมมติครับ
ว่า
พระหายครับ
พระอะไรหาย
พระของเสี่ยโบ๊ทให้ผมมาครับ
แล้วหายได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ครับเสี่ยโบ๊ทเอาไปตั้งแต่กล่องกำมะหยี่ครับกล่องเดียวครับ
ฮะ
เอาไปแต่กล่องกำมะหยี่กล่องเดียวครับ
แค่นี้ก็แสนหนึ่งละ
แล้วพระที่เหลือยังอยู่ป่ะ
อยู่ครับ
ไอกองใหญ่ยังอยู่แต่ว่าองค์ทองคำหายเหรอ
ใช่ครับ
องค์ทองคำนี่องค์ละแสนกว่านะ
องค์ทองคำที่แพงๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยทำไงอ่ะ
ผมว่าจะไปแจ้งความไหมครับ
ตอนนี้มึงอยู่ไหน
อยู่ค่ายมวยครับ
กุญแจอยู่กับใครมั่งอ่ะมีมึงถือคนเดียวหรือว่ามีใครหลายคนถือ
กุญแจเนี่ยป้าถือครับ แต่ว่าห้องมันเปิดได้อยู่ครับ
หลังจากที่ได้พูดคุยกันไปสักพักครับผมเองก็พยายามตามน้ำกับเพชรดำไปเรื่อยๆพยายามบิ้วให้เครียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับทั้งดุทั้งขู่ทั้งปลอบเอาทุกวิถีทางที่ทำให้มันเครียดที่สุด และตอนนี้ครับเสียงมันเริ่มสั่นเครือเหมือนใกล้ที่จะร้องไห้เต็มทนแต่ยังไม่ร้อง ในใจครับบอกตรงๆว่าสงสารก็สงสาร แต่จะทำยังไงได้ครับในเมื่อเราเลือกที่ทำบาปกรรมในครั้งนี้เพราะอยากให้แฟนๆทุกคนได้มีความสุข ไปชมกันต่อครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง เวรกรรมตอนนี้เครียดหนักแล้วนะครับจากที่ได้คุยจะรู้เลยว่าเครียดหนักเสียงนี่รู้เลยว่าหาทางออกไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ค่ายเดี๋ยวนี้เลยไปคุยกับเขาต่อว่าเขาจะเอายังไงเราจะได้เห็นเพชรดำเครียดขนาดไหนจะมีถึงขั้นร้องไห้หรือเปล่าถ้าเกิดร้องไห้ถือว่า mission เรา complete นะครับเอาละนะครับไปกันต่อที่ค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขงให้มันไหลลงไหลลงไหลลงไหล
กูอยากให้แม่งร้องไห้อยากให้แม่งร้องไห้ มันแกล้งมันบ้างอะไรดี
ผมยังไม่รู้เรื่องเลย
แม่พระองค์ละ200,000 กว่า
อย่าเห็นฉันเป็นสนามอารมณ์
พระองค์200,000 กว่ากูอยากให้แม่งร้องไห้อยากให้แม่งร้องไห้
บอก
โอ้ทองคำไอ้เหี้ย
กูจะรู้แล้ว
โอ้ทองคำนะแสนนึงรู้เปล่าที่กูให้มันไปอ่ะไม่ใช่วันนั้นคือคนมันเห็นเยอะตอนที่กูนั่งแล้วส่งให้มันเนี่ยคนมันเห็นเยอะ
ใช่
แล้วเห็นรู้มันก็เห็นว่าไอเนี้ยมีองค์ทองคำอยู่ก็วันนั้นไอ้มาก็พูดว่าองค์นี้แสนกว่านะองค์เดียวแสนกว่านะแล้วคนมันเห็นพอเห็นเสร็จปุ๊บกูก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้างตอนเนี้ย
สะเพร่ามึงไงจอน
ไอ้เหี้ยคือมึงแม่งมึงบอกให้กูบอกย้ำกับมึงไม่รู้กี่รอบว่าไอ้จอนมึงเก็บพระให้ดีๆนะ
ครับ
กล่องทั้งหมดเนี่ย200,000 กว่านะจอนกูพูดว่า
ใช่
พูดได้กี่รอบแล้วมึงก็ไม่เก็บ
ไม่เคยหายครับ
ก็พระองค์ละร้อยมันจะหายได้ยังไงล่ะไอ้เหี้ย
เนี่ย
กูไม่ได้อะไรเลย ลงทุนให้มึง200,000 กว่า
ครับ
ให้มึงเอาไปสร้างชื่อ
ครับ
ยังไม่ได้ขาย
ผมก็ ไม่คิดว่ามันจะหายครับ
กูจะให้มึงไปสร้างชื่อแล้วมึงทำแบบนี้แล้วมึงจะทำยังไง เอาบอกกูดิองค์ละแสนนึงเนี่ยมึงทำยังไงครับ ทำยังไง เงินแสนนึงเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเลยจริงๆนะ แต่ที่เสียความรู้สึกคือกูให้ของมึงแล้วมึงไม่รักษา กูให้ของมึงไปแล้วแต่มึงไม่รักษามึงปล่อยปละละเลยแบบไม่สนใจอ่ะพระมึงไม่เคยหายใช่ไม่ใช่พระองค์ละ100 200ของกูองค์ละแสนนะไอ้สัส มึงไม่มีความรอบคอบแล้วกูให้มึงไปเนี่ยกูเสียความรู้สึกเข้าใจไหมคือเงินแสนนึงไม่เป็นไรสำหรับกูหรอกแสนหนึ่งหายแล้วอะไรไปเสียอย่างอื่นมากกว่านี้แสนหนึ่งแต่สิ่งที่กูเสียความรู้สึกคือกูให้มึงไปแต่มึงไม่เก็บรักษาของที่กูให้มึงไป
ครับไม่รอบคอบ ไม่รอบคอบ
มึงทำยังไงเอามึงใช้กูยังไงบอกดิทำยังไงกูใช้ยังไง พระองค์พระองค์แสนกว่ากูอยากให้แม่งร้องไห้กูอยากให้แม่งร้องไห้ นั่งสอบสวนกันไปสักพักใหญ่ๆครับพยายามทำทุกวิถีทางแล้วจริงๆครับยังไงเพชรดำก็ไม่ยอมร้องไห้ ใจแข็งสุดๆ ไอ้เทรนเนอร์ที่นั่งอยู่ในห้องทั้งก้องพิภพทั้งไอ้ไม้ทั้งไอ้ตีทั้งเพชรมรกตนั่งขำนั่งหัวเราะมันเหมือนกับมันไม่เชื่อว่าครั้งนี้จะเป็นการขโมยกันผมอะไรก็ต้อง act ว่าผมซีเรียสแล้วนะผมโกรธแล้วนะทั้งใจจริงๆเนี่ยแอบขำอยู่ในใจเหมือนกันกลัวจะหลุดก็เลยโบกเพชรดำไปสักทีหนึ่งโบกเพื่อให้ผู้คนเนี่ยมันได้หยุดกันและจะได้รู้ว่านี่คือเรื่องซีเรียสที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆณตอนนี้ไปชมกันต่อครับว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ขโมยมันต้อง สุดยอดจริง
ลงคลองว
สุดยอด
หน้าอย่างนี้ดีกว่าแต่ไฟนี้ไม่ต้องชกแล้วไอ้เหี้ย พูดจริง
มันไม่มีกำลังใจแล้ว
เนี่ยกูอย่างนี้มึงชกคุยอะไรจะต่อยที่หน้าแล้วมึงทำพระกูหายกูมาแสนไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเกิดไอ้เหี้ยรับงานมาชิบหายเลยคราวนี้
ไม่รับครับ
คนเปิดกล้องวันนี้มาปะล่ะ
แต่อาจารย์ผมบอกกล้องมันเสียชั้น5
กล้องสีชั้นห้า
ครับ
เสร็จกี่โมงเนี่ยเดี๋ยวเรียกแมงมดให้หมดเลยทีเดียวรวบแม่งหมด ใครเอาไป
เดี๋ยวดู เสร็จจากไกลเสร็จแล้ว
เสร็จยังถามนี่เสร็จยัง แม่มึงไปหามาแสนหนึ่งไอ้เหี้ย ถ้าไม่เอามาแสนหนึ่งทางเดียวกู มึงต้องคุยกับกูอะต่อจากนี้กูไม่ยุ่งกับมึงละไอ้เหี้ยจริงๆเสียความรู้สึกชิบหายเลย กูให้มึงไปเหี้ยให้ด้วยความแบบปรารถนาดีไม่ได้ให้ด้วยความแบบอยากได้อะไรเลยเหี้ยไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรแม้แต่บาทเดียวแต่มึงปล่อยของกูหายปล่อยของกูเป็นแบบเนี้ย มึงคิดดูดิว่าถ้ามึงเป็นกูมึงรู้สึกไงวะไปเดี๋ยวรอขึ้นไปข้างบนรอขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวรอขึ้นไปทีเดียวหาโจรไอ้เหี้ยวันนี้กูต้องมานั่งปวดหัวอีก ศุกร์หน้ามึงไม่ต้องชกแล้ว กูเองสภาพแบบนี้ชกไง กูบอกมึงแล้วไอ้เหี้ย ของที่ไม่จำเป็นอ่ะอย่าไว้ที่นี่ ของมีค่า องค์นี้หายองค์ละแสนมึงรู้เปล่า เรื่องคำ บอกแค่นี้ หันหน้าไปใคร คนเอาไป เร็ว ฮะ ถ้ามึงเอาไปแล้วไม่ยอมรับนะกูบอกให้ฟังเลยนะไอ้จอยไม่ได้ชกศุกร์หน้า ถ้าหายไปได้พระองค์เนี้ย ศุกร์หน้าจอยไม่ได้ชกมึงทำมันเดือดร้อนด้วย ถ้ามึงยังไม่มีสำนึกนะ ที่มันซ้อมมาเนี่ยซ้อมฟรีไม่ต้องชกเดี๋ยวโทรไปถอนเลย อยู่ร่วมกัน อยู่บ้านเดียวกัน ขโมยของกัน มันไม่ได้ชกแน่นอนแล้ววันนี้ยังไงหายตัวไม่ได้วันนี้ไม่ถอนเลย มึงคุยกันเอาไง กูไม่รู้อะ
สุดท้ายแล้วครับ ผมเพิ่มสถานการณ์ความตึงเครียดขึ้นไปอีกระดับหนึ่งโดยการเรียกประชุมรวม นักมวยและเทรนเนอร์ทุกคนในค่ายให้มานั่งพร้อมเพรียงกัน และยื่นคำขาดให้ทุกคนได้ทราบว่า ถ้าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ช่วยกันหาผู้ร้ายที่ขโมยพระองค์นี้ไป ผมจะให้เพชรดำถอนชกกับเหนือธรณีในวันที่ 26 ที่ถึงนี้ทันที นั่นเป็นที่มาครับที่ทำให้นักมวยทุกคนรวมถึงเทรนเนอร์แสดงอาการไม่พอใจมีคำพูดต่างๆนานาเริ่มร้อนรน สิ่งหนึ่งที่ผมได้จากคลิปนี้นอกจากการแกล้งเพชรดำแล้วครับผมได้เห็นความรักความสามัคคีของคนในค่ายมวยเพชรยินดีเมื่อมีคนใดคนหนึ่งก็ตามเดือดร้อนทุกคนพร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ไม่มีใครยอมอยู่เฉยไม่มีใครยอมเห็นเพื่อนต้องลำบาก สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดผมตัดสินใจว่ามันคงถึงเวลาแล้วที่ผมต้องเฉลยความจริงให้เพชรดำและทุกคนได้รู้
มวยไม่ได้ชกกลับบ้านเลยสองอย่างแน่นอนวันนี้
เจอแล้วเจอแล้วเจอกล้องเจอตัวคนเข้าไป
โอกาสสุดท้ายนะเว้ย
มีคน เจอแล้วมีคนเข้าไป
ก่อนที่กล้องจะเปิดมา คนเอาไปเฮี้ยไหมเฮี้ยไหมเฮี้ยไหม แค้นไหม ถ้ามึงรู้ว่าใครเอาไปมึงทำยังไง บอกกูได้ทำยังไง แจ้งตำรวจจับติดคุกไหม จับติดคุกแต่ก่อนที่มึงจะจับติดคุกมึงกลับบ้านไปก่อนแล้วเพราะตอนนี้ไม่มีใครยอมรับเลยแค้นไหมแค้นไหม ถ้าสมมติว่ามึงรู้ว่าใครเอาไปทำไง เตะก่อน เดี๋ยวกูปล่อยมึงกระทืบเลย ใครอยากกระทืบขโมยของมั้ง
ทีนี้มันยกไหนวะ
เอาให้เละเลยเดี๋ยวกูจะปล่อยให้มึงตรงเนี้ยเอาให้เละ
ใช่ป่ะจอน เออ
จอนเปิดดิ
โอ้
ไปดูในกล้องมีใครไปเอาผมดูในกล้องใครเอา ผมท้วม
ไอ้จอนเปิดเลย
อ้วนๆแล้วใครอีก
จอนเปิดเลยจอน
มีใครอีกฮะ ผมท้วม เขาไปเอา
เกงเขียวเปล่า
ชื่อต้นชื่ออักษรย่อชื่ออะไร
เอาตัวท้ายได้เอาตัวท้ายไม่เอาตัวหน้า
ตัวท้ายคือ
ยอยักษ์
ยอยักษ์
ครับผม
เอาวันนี้คุณมาสัมภาษณ์ก่อนชกเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
เหรอฮะ
ไม่ทราบว่าความรู้สึกตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับตอนเอาความรู้สึกแรกที่รู้ว่าพระหายก่อนครับผม
ไม่คิดว่าจะมีใครกล้าขโมยของเสี่ยโบ๊ทครับ
แล้วพอเจอปุ๊บเรารู้สึกแบบโล่งไหมฮะเรารู้สึกโล่งใจมากไหมครับแล้วเรามีอะไรจะ
โล่งโล่งครับ โล่งที่ไม่หาย
มา
พูด มีอะไรจะพูดถึง
เมื่อคืน
คนที่เอาไปไหมฮะ
เอามา
มีอะไรจะพูดถึงคนที่เอาไปไหมฮะ
คนที่เอาไปเป็นคนยังไงครับ
ดีครับ
รู้สึกไงครับ
เมื่อวานมึงด่าเขาอยู่เลยนะ
รักเขาไหมรักเขาไหม
รักครับ
ฮะ
รักครับแต่เนียนมากเลยเมื่อคืน
รักนะ เมื่อกี้เครียดไหมเครียดไหม
เครียดเมื่อคืนครับตื่นมาตี 4มานอนคิด
แล้วเมื่อกี้เครียดไหม
เครียดครับเครียดว่ากลัวตัวเองเอาไปลืมที่อื่นไว้ครับ
อ๋อไม่คือกลัวว่าจะวางที่อื่นแล้วก็แบบไม่ได้วางไว้ในห้อง
ครับ
เหรอ
ครับผมก็ คิดดูหลายรอบครับผมวางไว้ตรงนี้แหละครับผมถ้าผมเอาไปผมเอาไปทั้งกล่อง
อ่า โจรแม่งเลวมากนะ
ครับ
ทิ้งกล่องขาวๆไว้แต่ไม่เอากล่องแดงๆเอากล่องแดงๆไปของขาวๆทิ้งไว้อยู่
ครับ ครับ เอาแต่กล่องกำมะหยี่ไป
สะใจ
สะใจ
มันชอบเอาพระมาเพิ่มราคาไง
อ่า
สรุปตกลงวันนี้26พี่จะชกไหมครับ
ชกครับ
ถ้าชกไฟที่แพ้ ทำยังไงครับให้ผมทำยังไงคุณครับถ้าชกไฟที่แพ้
ทำอะไรก็ได้ครับ
ทำอะไรก็ได้เหรอ
สู้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่นะ
ครับผม
งั้นแล้วนะครับผมให้โอกาสเขากลับมาชกเพราะว่าหาพระเจอแล้วนะครับให้เขากลับมาชกได้แต่ว่าถ้าเกิดแพ้โดนทำโทษนะ
ครับ
บอกก่อนนะ
ครับ
มึงต้องสู้นะไปเนี่ย
ครับผม
สู้ไปสู้เอาบอกให้ FC แฟนคลับดิ
สู้ครับ
บอกวันนี้บอกเป็นยังไง
26ผมเต็มที่แน่นอนครับ หาพระเจอแล้วครับ
<laughs>